สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่แพทเทิร์นตัดเย็บ อี พี ที่ เจ็ด วันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำกางเกงขาสั้นเอวยางยืดกัน ตัวนี้นะคะเราจะทำแบบไม่มีตะเข็บด้านข้าง พร้อมกับสร้างแพทเทิร์นและตัดเย็บครบจบในวิดีโอเดียวกัน ซึ่งมีให้เลือกกันถึง สี่ ขนาด ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำพร้อมๆกันได้เลยค่ะทุกคน วัดจากริมด้านข้างกระดาษเข้ามา สิบ เซนติเมตร และวัดจากด้านบนกระดาษลงมา ห้า เซนติเมตร ตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้นเอว ต่อไปเราก็จะมาหาความยาวของกางเกง โดยให้เริ่มวัดจากเส้นเอวลงมา ตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้นปลายขากางเกง ต่อไปเราก็จะมาหาเส้นสะโพกกัน โดยให้วัดจากเส้นเอวลงมา ตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้นสะโพก ต่อไปเราก็จะมาหาเส้นเป้าลึกกางเกง โดยให้เริ่มวัดจากเอวลงมา ตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้นเป้า ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำที่ชิ้นหน้ากันก่อน เริ่มจากจุดเส้นสะโพกให้วัดออกไปเท่ากับสะโพกหน้า เส้นเอวก็เหมือนกัน ก็ให้วัดออกไปเท่ากับสะโพกหน้า ส่วนปลายขากางเกงก็เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ให้ตีเส้นจากเอวจนถึงปลายขากางเกง ต่อไปเราจะมาหาเส้นเป้าหน้ายื่นกัน โดยให้เริ่มวัดจากเส้นเป้าออกมา จากจุดเส้นเป้าตรงนี้ให้ตีเฉียงออกมา ให้โค้งจากเส้นสะโพก เส้นที่เราตีเฉียงออกมา และก็เส้นเป้าหน้ายื่น มาดูที่เส้นเอวกัน ให้วัดจากเส้นเอวเข้ามา หนึ่ง เซนติเมตร แล้ววัดลงมา หนึ่ง เซนติเมตร ให้ตีเส้นจากเส้นสะโพกขึ้นมา ถึงตรงเส้นที่เราวัดลงมา หนึ่ง เซนติเมตรเมื่อกี้ กลับมาดูที่เส้นเป้าหน้ากางเกง โดยให้ตีเส้นตั้งฉากลงมาจนถึงปลายขากางเกง แล้วก็ตีเส้นออกไปจนถึงเส้นปลายขากางเกง จากเส้นปลายขาที่เราตีเส้นลงมาเมื่อกี้ให้วัดเข้ามาหนึ่งเซนติเมตร และก็วัดลงมาอีกหนึ่งเซนติเมตร และให้ตีเส้นจากเส้นเป้าหน้ายื่นลงมาจนถึงเส้นที่เราวัดลงมาหนึ่งเซนติเมตรเมื่อกี้ ให้เริ่มวาดปลายขากางเกงใหม่ โดยให้โค้งเริ่มจากจุดเมื่อกี้ที่เราวัดลงมาหนึ่งเซนติเมตร โค้งจนไปถึงเส้นด้านข้างของกางเกง ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำที่ชิ้นหลังกัน โดยเราจะเริ่มทำที่เส้นสะโพกกัน ให้วัดออกไปเท่ากับสะโพกหลัง ส่วนปลายขากางเกงกับเอวก็ให้เท่ากับความกว้างสะโพกหลังเหมือนกัน และให้ตีเส้นตั้งฉากลงมา มาดูที่เส้นเป้ากัน ให้วัดออกไปเท่ากับเป้าหลังยื่น จากจุดเส้นเป้าตรงนี้ให้ตีเส้นเฉียงออกไป ให้วัดจากเส้นเป้าหลังยื่นลงมาสองเซนติเมตร และให้โค้งเส้นเชื่อมกัน ให้กลับขึ้นมาดูที่เส้นเอว จากจุดเส้นเอวให้วัดเข้ามา และวัดขึ้นไป ให้ตีเส้นจากเส้นสะโพกขึ้นไปเท่ากับเส้นที่เราวัดไว้เมื่อกี้ เราจะมาวาดเส้นเอวกัน ให้เราเริ่มตีเส้นจากเส้นเอวหลังที่เราวัดขึ้นมา จนมาถึงเส้นเอวหน้าที่เราวัดลงไปหนึ่งเซนติเมตร ให้ย้อนกลับมาดูที่เส้นเป้าหลังยื่น จากเป้าหลังยื่นที่เราวาดไว้ ให้ตีเส้นตั้งฉากลงมาจนถึงเส้นปลายขากางเกง แล้วก็ตีเส้นเข้ามาจนถึงเส้นปลายขา และให้วัดเข้ามา สองจุดห้า เซนติเมตร และวัดลงมาอีก สองจุดห้า เซนติเมตร ให้ตีเส้นลงมาเท่ากับเส้นเมื่อกี้ที่เราวัดไว้ สองจุดห้า เซนติเมตร ต่อไปเราก็จะมาโค้งเส้นปลายขาด้านหลังกัน โดยให้เริ่มโค้งจากเส้นเมื่อกี้ที่เราวาดไว้ ให้วาดโค้งจนมาถึงเส้นด้านข้างกางเกง โดยให้เชื่อมต่อกับเส้นปลายขากางเกงด้านหน้า เราทำแพทเทิร์นเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปเริ่มตัดเย็บกางเกงกัน ให้ทุกคนตัดผ้าสองชิ้นโดยเผื่อเย็บออกมา ต่อไปก็ให้แยกผ้าออกมาทีละชิ้น และให้จับผ้าฝั่งขาทางด้านใน ด้านถูกกับด้านถูกชนกัน ส่วนอีกฝั่งก็ให้ทำเหมือนกัน แล้วก็นำไปเย็บ เมื่อเย็บเสร็จแล้วให้กลับผ้าด้านถูกชิ้นใดชิ้นหนึ่งออกมา และให้นำผ้าส่วนที่กลับออกมาไปซ้อนไว้กับอีกชิ้นส่วนหนึ่ง โดยให้ผ้าทางด้านถูกกับด้านถูกชนกัน จับตะเข็บผ้าทั้งสองชิ้นให้เท่ากัน เมื่อจับผ้าให้เท่ากันแล้วก็ให้นำไปเย็บ เมื่อเย็บเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาเย็บปลายขากางเกงกัน ปลายขากางเกงให้พับหนึ่งเซนติเมตรแล้วก็พับอีกสองเซนติเมตร ส่วนอีกทางฝั่งหนึ่งก็ให้ทำเหมือนกัน แล้วก็ให้นำไปเย็บ เย็บให้ชิดกับที่เราพับปลายขากางเกงขึ้นมา เมื่อเราเย็บปลายขากางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเย็บเอวกัน เราก็จะมาเย็บเอวเอาไว้สำหรับใส่ช่องยางยืด โดยให้พับเข้ามาหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็พับอีกสามเซนติเมตร แล้วก็นำไปเย็บ แต่ให้เว้นช่องเอาไว้สำหรับใส่ยางยืด สามถึงสี่ เซนติเมตร ต่อไปเราก็จะมาใส่ยางยืดที่เอวกัน ยางยืดที่เราใช้เราจะใช้ขนาดอยู่ที่หนึ่งนิ้ว ตัดความยาวยางยืดเท่ากับรอบเอวลบห้านิ้ว เราก็จะนำยางยืดไปสอดใส่กับเอวกางเกงที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้ เมื่อใส่เอวยางยืดเข้าเรียบร้อยแล้ว ก็ให้จับปลายของเอวยางยืดชนกัน แล้วก็นำไปเย็บให้ติดกัน เมื่อเย็บยางยืดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เย็บปิดช่อง